สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำรีวิวกางเกงจักรยาน ยี่ห้อ Funkier รุ่นยอดฮิตคือรุ่นเป้าส้ม <laughs> นะครับ ก่อนอื่นเกริ่นนำก่อนนะครับ คือผมเนี่ยปั่นจักรยานมาแล้ว แปดถึงเก้า ปีแล้วนะครับ ใช้กางเกงจักรยานมาก็หลายตัวนะครับ แต่กางเกงจักรยานที่เขาฮิตกันนะครับ เจ้า Funkier เป้าส้มเนี่ย ผมไม่เคยลองใช้สักทีนะครับ จนในที่สุดตอนนี้ได้เลิกต้องเปลี่ยนกางเกงจักรยานหมดแล้ว เพราะว่ามันเสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับ ก็เลยถอยเจ้า Funkier เป้าส้มมาลองใส่ดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันจะสมที่เขาฮิตกันหรือไม่นะครับ อ่าเดี๋ยวดูหน้าตามันก่อนนะครับ อ่า อันนี้ผมสั่งมาจากใน Shopee นะครับ นี่นะครับเป้าส้ม เดี๋ยวให้อันนี้ดูข้างนอกก่อนนะครับ ข้างนอกนะเป้า ข้างนอกหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าข้างๆด้วยนะครับ กระเป๋าข้างๆ แต่ว่าไอ้กระเป๋าข้างเนี่ยผมคงไม่ใส่อะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาปั่นเนี่ยก็ไม่อยากให้มีอะไรมาถ่วงที่ขานะอ่าแต่ว่าบางคนอาจจะใส่โทรศัพท์โทรศัพท์อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อ่านี่ป้ายยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้แกะเลย <laughs> ของเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ และที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่จุดขายนะครับ จุดขายก็คือเป้าโอ้โหเป้าใหญ่จริงๆนะครับ เป้าใหญ่เป้าส้มนี่มันใหญ่จริงๆนะครับ อ่าแล้วก็อ่าจับดูมันก็นิ่มๆดีนะครับ แล้วก็อะไรนะครับ moisture wicking นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูผลกันนะครับ ว่าเวลาใส่ไปปั่นทางไกลๆแล้วเนี่ย มันรู้สึกยังไงบ้าง สรุปผลการทดสอบเจ้ากางเกง Funkier เป้าส้มนะครับ วันนี้ผมขี่ไป เจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ก็คือ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ แล้วก็เส้นทางที่ปั่นก็เป็น ทางเนินทางราบทวนลมสวนลมนะครับ พยายามปั่นในหลายๆลักษณะเพื่อว่าทดสอบประสิทธิภาพของเจ้ากางเกงตัวนี้นะครับ สรุปผลออกมานะครับ ก็คือไม่เจ็บไม่แสบไม่แฉะไม่เจ็บก็คือแน่นอนครับ ก็คือเวลาที่กางเกงจักรยานที่มันโอเคนะครับ เวลาที่เราใส่ปั่นไปนะครับ มันก็จะไม่เจ็บก้น แต่มีข้อแม้นะครับว่าอานเอินอะไรฟิตต้อง fitting เราต้องได้นะครับ เพราะว่ามันก็มีผลเกี่ยวกับ fitting นะ fitting ไม่ดีเราก็อาจจะเจ็บก้นได้ต่อให้กางเกงดีสักแค่ไหนก็ตาม แต่คราวนี้เนี่ยก็คือรถผมเนี่ยมัน fitting มันได้อยู่แล้วนะครับ ก็พอเอากางเกงมาทดสอบนะครับ ก็ตัดปัจจัยเรื่อง fitting ออกไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยโอเคไม่เจ็บนะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่เวลาใส่เข้าไปนะครับ ก็รู้สึกว่ามันกระชับนะเป็นกางเกงที่ใส่แล้วกระชับนะครับ สังเกตว่าตอนแรกที่เราดูนะครับว่าเออเป้ามันค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็คือว่ากระชับก้นของเราได้อย่างดี ตัวเป้านะครับ เวลาที่เราปั่นไป ผมเคยใส่นะครับกางเกงบางตัวเนี่ยเป้ามันแบบว่าเวลาปั่นไปเนี่ยมันพะเยอะพะยาพะเยอะพะยานะครับ ซึ่งเจ้าตัว Funkier เนี่ยคือเป้ามันก็อยู่กับที่นะครับ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับอ่าโอเค อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ไม่แสบนะครับ ไม่แสบก็คือกางเกงบางตัวที่ผมเคยใส่มานะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราปั่นไปมันจะมีอาการเหมือนว่ามันเสียดสีกับผิวตรงบริเวณพูดง่ายๆครับร่องก้นนะครับ แล้วก็ตามบริเวณขาหนีบนะครับ บางทีเนี่ยมันเสียดสีกลับมาถึงบ้านอาบน้ำนี่แบบหนังลอกออกมาเลยนะ <laughs> แล้วมันก็เลยทำให้แสบ ส่วนเจ้าตัว Funkier เนี่ยเป้าส้มเนี่ยไม่แสบนะครับอ่าโอเค ไม่แสบ กางเกงเนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะใหม่ๆเนี่ยซื้อมามันต้องเหมือนรองเท้าเปล่าใส่ไปสักพักมันถึงจะเลิกกัดอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆไม่เกี่ยวนะครับ กางเกงเนี่ยถ้าดีก็ดีเลย ถ้าไม่ดีถ้ามันกัดนะครับ มันแบบว่าบาดก้นเราครับ ใส่ไปกี่ปีมันก็ยังจะเป็นอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมมีอยู่ตัวหนึ่งทุกวันนี้ก็ยังทนใส่อยู่นะ เพราะว่าเสียดายนะ <laughs> โอเค ไม่เหมือนรองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยใส่ใส่ไปแรกๆอาจจะกัดใส่ใส่ไปเข้าที่เข้าทางนะครับ มันก็เลิกกัดกางเกงไม่ใช่นะครับ ไม่แฉะนะครับ ไม่แฉะก็คือว่ามีการระบายอากาศที่ดีนะครับกางเกงบางตัวเนี่ยมันเวลาอากาศที่มันร้อนๆนะครับ เหงื่อเราออกที่ก้นแล้ว มันไม่สามารถที่จะเรียกว่าระบายความชื้นออกไป มันก็ทำให้ก้นเราแฉะ แล้วมันก็จะอาจจะกลับมาข้อที่ตะกี้นะครับ ก็คือมันอาจจะทำให้แสบนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีได้นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของเจ้ากางเกง Funkier ที่ผมชอบนะครับ ก็คือว่าที่เอวนะครับ ที่เอวเนี่ยขอบเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็สามารถทำให้กระจายแรงกดออกไปนะครับ ก็คือว่า เวลาที่เราใส่แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่มันไม่ได้มารัดที่เอวเราจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็ตรงปลายขานะครับ ตรงปลายขาเนี่ยเรียกว่าสั้นกว่ากางเกงปกติที่ผมใส่อยู่นิดหนึ่ง ซึ่งกางเกงปกติที่ผมใส่หลายๆตัวที่ผ่านมา ผมนะเป็นคนขาเล็กนะ เพราะนั้นตรงปลายขาของกางเกงเนี่ยมันจะย้วยๆหน่อยนะ <laughs> เพราะว่ามันจะไม่พอดีกับขาผม แต่เจ้าของ Funkier เนี่ยคือว่าด้วยความว่ามันสั้นนิดหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบว่าไม่ย้วยนะครับ พอดีสำหรับผม พอดีผมเป็นคนขาเล็ก อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ ก็สรุปผลโดยรวมนะครับ ผลโดยรวมเนี่ยถือว่าถ้า สิบ คะแนนเนี่ยเรียกว่าผมว่าให้ แปดจุดห้า คะแนนนะครับ เจ้าสำหรับเจ้ากางเกง Funkier เป้าส้ม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ กับกลุ่มส่งการบ้านซ้อมปั่นจักรยานนะครับ เป็นที่รวมตัวของผู้ที่รักการปั่นจักรยานนะครับ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักปั่นจักรยานด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆก็จะได้ติดตามได้ทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ